สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ้ย PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับโชว์ได้เล่นง่ายๆแต่เท่นะครับ อี พี นี้พี่ปุ้ยมี progression ง่ายๆมาให้ฝึกนะครับร่วมกับการฝึกใช้นิ้วก้อยในการเล่น Extend Note นะครับโดยคลิปนี้พี่ปุ้ยตั้งสายเป็น E Standard นะครับตั้งสายตรงกันก่อนนะครับอ่าสายหนึ่งเสียง E สายสองเสียง B สายสาม G สายสี่ D สายห้า A สายหก E โอเคเมื่อตั้งสายกันแล้วนะครับวิธีการเล่นง่ายๆครับพี่ปุ้ยจะเล่นคอร์ดแรกพี่ปุ้ยจะจับคล้ายๆคอร์ด G อ่ะก็คือคอร์ด G นั่นแหละ แต่พี่ปุ้ยจะจับฟอร์มแบบนี้นะครับโน้ตมีตัวไหนบ้างโน้ตมีตัวนี้ อ่า อ่าโดยการดีดจะดีดขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ อ่าแล้วก็ปล่อยนิ้วก้อย อ่าเพื่อที่จะให้ได้ โน้ตตัว B ในสายสองนะครับ อ่า อันนี้คอร์ดแรกนะครับ คอร์ด G ต่อมา ทีนี้เราเลื่อนตรงนี้ นะครับความสัมพันธ์เดิมอยู่ยังมีนิ้วก้อยอยู่ ปล่อยเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคอร์ด E minor ละ ก็คือเราต้องดีดสาย root ด้วย อ่าง่ายๆวิธีการเล่น ต่อมาเหมือนเดิม นะครับแค่เปลี่ยน root เปลี่ยน root ไปเป็น C แล้วนะ อ่าเป็น C คอร์ดนี้มันก็คือคอร์ด C add ไนน์ นั่นเอง add ตัวที่เก้าเข้าไปคือตัว D นะครับ ส่วนเรื่องทฤษฎีเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะไปอธิบายเพิ่มเติมในอ่าซีรีส์ ทฤษฎีบ้านๆในโอกาสต่อไปนะครับใครอยากรู้ทฤษฎีว่ามันมายังไงไอ้คอร์ดพวกนี้แล้วอยากสร้างเองเนี่ยอย่าลืมศึกษาเรื่องทฤษฎีก็ไปติดตามที่ซีรีส์ทฤษฎีบ้านๆนะครับ อ่า C add ไนน์ เสร็จแล้วกลายมาเป็น คอร์ดนี้ครับ นะครับมันก็คือคอร์ด D นั่นเอง แล้วก็ปล่อยไปเป็น B นะครับเพราะฉะนั้นโอเคครับทีนี้ progression ที่เราเล่นมันก็มีแค่นี้ครับก็คือ G ปล่อย E minor เซเว่น ปล่อย C add ไนน์ แล้วก็คอร์ด D ปล่อย เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือวิธีการที่เราเล่น การที่เราจับคอร์ดนะ แต่การเล่นเนี่ยสามารถเล่นได้หลายแบบ บางคนก็เกาก็ได้ เกา แบบนี้ก็ได้ หรือเราจะเล่นแบบเป็น triple stop อ่า เกี่ยวสามสายเนี่ยก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือใครจะเล่นผสม อ่า มีการเกาด้วย อ่า เกา เนี่ยพี่ปุ้ยเกาสายหนึ่ง ก็จะได้ทำนองแบบที่พี่ปุ้ยเล่นเมื่อข้างต้น ไหมครับ แต่เราสนใจที่ตรง จังหวะแรกนะ ต้องเป็น root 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 C สายห้า root D root สายหก root สายหก root สายห้า root สายสี่ อ่า ทีนี้ลองไปฝึกในแต่ละแบบดูนะครับ การอธิบายอาจจะไม่ได้เน้นว่าเราต้องเกาอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ มันอยู่ที่ว่าเราต้องดีด root ให้ได้ เพราะว่าหลายคนถามว่าถ้าบอกสายเกาด้วยบอกว่าเกาอะไรได้ก็จะดีมากๆ ซึ่งพี่ปุ้ยเรียกว่าถ้าเราบอกอย่างนั้นไป น้องๆอาจจะเข้าใจว่า pattern มันมี pattern เดียว เพราะฉะนั้นต่อให้เราดีดยังไงก็ตาม มันก็ยังเข้า หรือเราอะ มันก็ยังเข้า หรือเราจะ มันก็ยังเข้านะครับ เพราะฉะนั้นพยายามสร้างกลุ่มของตัวเอง สร้างกลุ่มการเล่นของตัวเอง แล้วทีนี้พี่ปุ้ยก็จะเริ่มให้พวกเราฝึกคิดฝึกสร้างเองแล้วนะครับ ด้วยความสัมพันธ์ แต่พี่ปุ้ยขอเน้นจังหวะที่หนึ่งต้องเป็นรูทนะครับ อ่า นี่ก็คือสาระที่พี่ปุ้ยนำมาฝาก ถ้าใครชอบใจคลิปนี้และอยากให้พี่ปุ้ยนำ progression เพราะๆแบบนี้มาฝากอีกเป็นประจำ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณให้กำลังใจพี่ปุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่เป็นครั้งแรกที่ติดตามรับชมคลิปนี้อยากดูคลิปต่างๆนานานะครับก็สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับอย่าลืมนะครับใน channel มีคลิปอีกหลายร้อยคลิปเลยนะครับกดที่ชื่อพี่ปุ้ยแล้วเข้าไปดู ตามเก็บความรู้ต่างๆนานาได้ในช่องได้เลยนะครับอ่าแล้วคลิปนี้พี่ปุ้ยก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ